สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับหนึ่งคันนะครับเป็นอีซูนะฮะหัวแปรครับ รุ่นนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อีซูหัวแปรนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆคันครับ นี่ฮะ เป็น รถไม่ได้เป็นเทรลเลอร์นะครับแต่ เหมือนเอา ฝาข้างออกแล้วก็ เอา หางมาใส่เฉยๆนะครับต่อ เฉยๆนะฮะ หน้าเขาจะเอาไว้ขึ้นรถเกี่ยวนะครับคันนี้ เป็นรถเกี่ยว คูโบต้านะครับคูโบต้าเล็กๆนะครับ นี่ฮะ เป็นเครื่องยนต์ ร้อยแรงนะครับตัวนี้ เนี่ย เป็น ที แอล นะครับช่วงล่างเป็นของ ที แอล ยกหน้ามาเลยครับ คันนี้ก็ เดี๋ยวจะตัดนะครับ นะฮะ เครื่องร้อยแรงนะครับ หม้อลมเบรกก็ซึมแล้วครับ เนี่ยหยดปอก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 แล้ว นะ พื้นก็ไปหมดแล้วครับสงสัยไม่ได้ขายเป็นคันแล้วครับคันนี้ เนี่ยคัสซีก็หักแล้วนะครับ ผูหมดแล้วครับรถสมัยนี้ โอ้ เครื่องน่าจะเป็นร้อยแรงนะครับเครื่อง สี่ บี บี สี่ บี บี นะครับ เนี่ยโอ้โหฝาครอบร้อยสิบห้ามาใส่นะครับเป็นฝาดำ แต่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องฝาขาวนะครับนะฮะ ถ้าเป็นฝาดำร้อยแรงมันจะเป็น สี่ บี ซี สอง นะครับ แต่ตัวนี้เป็น นะฮะ สี่ บี บี นะครับเป็นเครื่องฝาขาวนะฮะ เครื่องตัวนี้ก็ดีเลยนะครับเครื่องร้อยแรง เกียร์ก็เป็น เกียร์ของ เค เอส นะครับเครื่องเกียร์ร้อยสิบของ เค เอส ไม่ใช่เกียร์อ่าของมันนะครับถ้าเกียร์ของมันมันจะเป็นคล้ายๆ เกียร์แปดสิบห้าแรงนะครับ โอ้นี่ฮะเฟืองท้าย เป็นเฟืองท้ายร้อยสิบนะครับตัวนี้ เห็นลูกค้าหาอยู่นะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าได้อย่างนะครับนะครับเป็นร้อยสิบนะครับแปดน็อต ก็ แปดน็อตนะ เอ้ยตัวนี้เป็นร้อยสิบห้านี่นะฮะ เป็นเฟืองท้ายร้อยสิบห้านะครับ ถ้าร้อยสิบมันจะ ตัวนี้จะเป็นแปดน็อตนะครับนะฮะขัน ตัวนี้จะเป็นห้าน็อต ตัวนี้เป็นร้อยสิบห้าถ้าร้อยสิบห้าเนี่ยจะเป็นหกน็อตนะครับร้อยสิบห้าห้างแท้นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายร้อยสิบห้านะครับ คัสซีก็เป็นเหล็กรางแล้วครับ ข้างหลัง โอ้เป็นเฟืองท้ายร้อยสิบห้าเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยเป็นเหล็กรางแล้ว ข้างในซับเนี่ยเป็นเหล็กรางหมดแล้วนะครับ เหล็กรางหน้า หกมา น่าจะเป็นหน้าห้าหน้าหกครับ ประมาณด้วยสายตานะครับ นะฮะ ยาง เจ็ดห้าศูนย์ครับ นี่ฮะ โอ้ สภาพคันนี้ตัดครับ เนี่ยตุ๊กตาอะไรก็ไปหมดแล้ว แต่เครื่องดีเลยนะครับเครื่อง ใครหาเครื่องร้อยแรงนะครับ เข้ามาแล้วนะครับมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ พวงมาลัยแน่นไหมเนี่ยพวงมาลัยก็ขายดีนะครับ โอ้พวงมาลัยแน่นดีนะครับ นะฮะพวงมาลัยตัวนี้ก็ขายดีนะครับพวงมาลัยขายอยู่สองพันห้านะฮะ พวงมาลัยตัวนี้นะ นะฮะ แน่นดีครับ นะฮะ ยกมาครับ ยกมาจาก สกลนครนะครับคันนี้ ปั๊ม ใหญ่นะปั๊มใหญ่ ดับวาล์ว ไอดีนะครับ ไม่ได้ดับปั๊มนะครับตัวนี้ ก็ประมาณเท่านี้ครับนะ ภายในก็ ประมาณนี้ครับ ข้างบนก็ทะลุหมดแล้วไปแยกครับคันนี้ ไปหา เครื่องร้อยแรงก็ มีตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับเครื่องร้อยแรง เฟืองท้ายร้อยสิบห้านะครับ ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมันร้อยสิบห้านะฮะตัวนี้ คล้ายๆถังร้อยสิบห้าเป็นของ ที แอล นะครับใส่ร้อยสิบห้าได้นะครับถังนี้ ขาหน้า ห้อยมาครับห้อยหน้ามา <laughs> ไปครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ เป็นรีวิวรถเข้าใหม่เฉยๆนะครับคันนี้ นี่ฮะ หางนี่ก็น่าจะเป็นเศษเหล็กนะครับ หาง เอาหน้า แยกครับ รถเข้ามาเต็มเลยครับไม่มีที่จอดแล้วนะครับ นะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับกับช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับใครหาอะไรตัวไหนก็ ติดต่อทักเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สาม นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ช่อง YouTube ของร้านมาวินเชียงกงนะครับ พิมพ์มาว่ามาวินเชียงกงหนองแปนนะครับ ไปครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ